สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับจาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford ครับ วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้านะครับที่เป็น เอฟ ซี นะครับแล้วก็รับชมของช่อง BRUNO FORD ของผมนะครับมาเจอกับอีกหนึ่งคันนะครับที่มีความพิเศษเป็นอย่างมากนะครับเป็นกระบะรุ่นยอดนิยมเลยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD ของผมไปด้วยครับมาครับคุณลูกค้าวันนี้นะครับผมพามาเจอเจ้าคันนี้เลยนะครับเป็น Ranger DBL นะครับ Wildtrak สี่คูณสอง หก เอ ที นะครับผมมากับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับคุณลูกค้าและคันนี้นะครับมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับผมมีการติดตั้งอุปกรณ์พิเศษจากโรงงานมาแล้วด้วยก็คือ Roller Shutter นะครับหรือ Roller Lid นั่นเองนะครับซึ่งราคาค่าตัวรวม Roller Lid จากโรงงานแล้วเนี่ยราคาสุทธิจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณลูกค้าสำหรับค่าตัวของเจ้าสีขาวข้างผมคันนี้เลยนะครับ เรียนแบบนี้ครับโปรโมชั่นเลยที่ผมจัดให้กับเจ้าคันนี้เลยนะครับผมอ่าหรือว่าท่านใดที่สนใจใน Wildtrak นะครับไม่ว่าจะเป็น สี่คูณสี่ หรือ สี่คูณสอง หก เอ ที หรือ สิบ เอ ที ก็ตามนะครับ รับฟังเลยครับคันนี้นะครับที่ผมจัดให้เลยนะโปรโมชั่นครับผมจัดให้เลยครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดครับคุณลูกค้าเพียงคุณลูกค้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับเงื่อนไขง่ายๆเลยนะครับหรือท่านใดนะครับที่เคยรับชมคลิปรีวิวในชุดแต่งของทาง Ford เราแล้วนะครับและชื่นชอบในชุดแต่งเลยนะครับผมฟรีชุดแต่งให้ด้วยนะครับอยากได้แบบไหนโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม ครับผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงยินดีให้บริการทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับต้องการตัดสดนะครับผมมีส่วนลดให้ด้วยนะครับเรียนกันแบบนี้เลยว่าส่วนลดเจ็บจุกแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่ต้องการตัดสดหรือท่านใดนะครับอยากจัดไฟแนนซ์ไม่อยากเสียดอกเบี้ยดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคุณลูกค้ารับไปเลยครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด งวดหรือ สี่ ปีนั่นเองนะครับหรือท่านใดอย่างที่ผมเรียนแจ้งครับชื่นชอบเหลือเกินชุดแต่งที่ทางฟอร์ดเรามีมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นพวกชุดแต่ง Y นะครับชุดแต่ง King Series นะครับ Landon One นะครับหรือกระจังตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เป็นกระจังของพวก คล้ายๆตัว สาม เอ็ม ในแบรนด์ บี เอ็ม นะครับผมฟรีให้เลยนะครับคุณลูกค้าอ่าเรียนกันแบบนี้เลยจัดฟรีให้เลยครับไม่ซื้อวันนี้จะไปซื้อวันไหนครับเรียนแบบนี้เลยว่าคุ้มจริงๆและคันนี้ครับอย่างที่ผมแจ้งว่าเป็นความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือติดตั้ง roller lid จากโรงงานด้วยเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบใน roller lid จากโรงงานเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนแจ้งครับ roller lid ถ้าเราติดตั้งภายนอกนะครับซัพพลายเออร์นอกเนี่ย ตัวรีโมท roller lid เนี่ยเขาจะเป็นตัวแยกกับรีโมทหลักนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวที่ติดตั้งจากโรงงานนะครับผม รีโมทที่เราใช้ที่เป็น immobilizer นะครับจะมีปุ่มเปิดปิด roller lid ติดมาจากโรงงานด้วยครับคุณลูกค้าพร้อมกับปุ่มเปิดปิดที่อยู่ในห้องโดยสารด้วยอันนี้คือความพิเศษนะครับของ roller lid ที่ติดตั้งจากโรงงานและการ warranty roller lid นะครับผมถ้าติดตั้งมาจากโรงงานแล้วเนี่ย warranty เท่าตัวรถนะครับผมไม่เหมือนกับที่ติดตั้งที่ซัพพลายเออร์นอกนะครับการการ warranty เนี่ยจะต่างกันเลยนะครับท่านใดที่ชื่นชอบและเสาะหาในตัว roller lid ที่มาจากโรงงานอยู่พลาดไม่ได้เลยครับกับเจ้า Wildtrak หก เอ ที สีขาวคันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปเดินดูรอบคันกันครับว่าสวยงามหล่อลงตัวขนาดไหนไปรับชมกันเลย มาครับคุณลูกค้าดูในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับก็จะเห็นเด่นชัดเลยนะครับในตัวที่เป็น Wildtrak นะครับกระจังด้านหน้าจะเป็นตัว H นะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับพร้อมกับรังผึ้งและตัวคาดด้านหน้านะครับเป็นสีเทากาไฟเช่นเดียวกันนะครับ ตัดมาจากโรงงานเลยนะครับตัว Wildtrak จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับในเรื่องตัว H นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ในรุ่น Wildtrak เลยลิ้นล่างก็จะเป็นสีเทานะครับพร้อมกับห่วงลากจูงที่มีมาให้ถึงสองจุดนะครับคุณลูกค้าคันนี้เป็นสีขาวนะครับ Snowflake White นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสวยงามหล่อลงตัวจริงๆครับเห็นไหมครับอ่ะล้อลอยที่มาจากโรงงานนะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับผม สวยจริงๆครับคุณลูกค้าตัวจริงเนี่ยสวยมากนะครับยางที่ใส่มากับเจ้าคันนี้นะครับขนาด สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับเป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมกระจกหูช้างสีเทากาไฟตัดกับสีรถนะครับ สกู๊ปด้านข้างนะครับคำว่าเทอร์โบสีเทากาไฟเช่นกันครับและเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak นะครับจะมีราวหลังคานะครับที่เหนือขึ้นมาจากตัว body รถนะครับแล้วก็ให้ความแข็งแรงนะครับนี่ผมจับให้ดูเลยผมโยกให้ดูเลยครับรถสั่นทั้งคันเลยผมบอกแล้วว่ามันแข็งแรงแล้วก็สวยงามจริงๆนะครับแล้วก็ roll bar ด้านท้ายนะครับที่มีมาให้จากโรงงานสีเทากาไฟนะครับตัดมาด้วยสีบรอนเทาเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับคุณลูกค้าและโช้คอัพของตัว Wildtrak เองนะครับจะได้เป็นโช้คอัพแบบ monotube ด้วยนะครับเป็นแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานผมบอกได้เลยครับว่าท่านใดที่เบื่อ feeling รถกระบะนะครับอยากให้ลองสัมผัส Ford นะครับเพราะว่าโช้คอัพ monotube เนี่ยผมพูดตามตรงนะครับผมเคยนั่งหลังกระบะเคยนั่งหลังกระบะ ของ Ford แล้วนะครับลองนั่งเลยครับว่าเราขายเราอยากรู้ว่าไอ้โช้ค monotube เนี่ยมันดีจริงไหม บอกได้คำเดียวครับท้ายกระบะขนาดนั่งไปเนี่ย feeling เก๋งเลยครับคุณลูกค้าไม่ได้รับแรงสั่นสะเทือนเหมือนกันใน feeling กระบะที่เราเคยนั่งในท้องตลาดเลยมันนิ่มมากครับผมบอกแบบนี้เลยและนี่ครับความพิเศษนะครับที่ผมแจ้งเลยมีการติดตั้ง roller lid เห็นไหมครับจากโรงงานด้วยนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะคันนี้คันเดียวเท่านั้นเลยนะครับคุณลูกค้าผมบอกแล้วว่า สุดพิเศษจริงๆครับ ท่านใดที่หา roller lid อยู่ ติดมากับตัวรถจากโรงงานพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับในรุ่น Wildtrak อ่าไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบ half แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี ครึ่งหนึ่งแล้วก็หลอดฮาโลเจนครึ่งหนึ่งนะครับในส่วนด้านท้ายก็จะมีกล้องนะครับมองในด้านท้ายติดมาให้ที่ตัวโลโก้นะครับเห็นไหมครับ นี่มีมาให้ด้วยพร้อมกับตัวหนังสือคำว่า Wildtrak นะครับที่ติดมาให้จากโรงงานสวยจริงๆครับ ในส่วนของกันชนเห็นไหมครับ จะเป็นสีเทากาไฟนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์เตือนด้านหลังที่มีมาให้นะครับคุณลูกค้าอ่า Wildtrak ให้มาไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ผมบอกแล้วว่าทั้งหล่อลงตัวแล้วก็สวยงามจริงๆ ท่านใดหาอยู่ต้องรีบเลยครับ ดอกเบี้ยสุดพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สี่สิบแปด งวดนะครับ เพียงดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือจะตัดสดรับส่วนลดจุกๆกันไปเลยนะครับ หรือท่านใดที่เคยรับชมรับฟังชุดแต่งที่แต่งใน Ford Ranger และ Everest แล้วแล้วชอบอยากยัดเข้าไปเหลือเกิน โทรมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมฟรีชุดแต่งให้เรียงกันแบบนี้เลยว่าของมีจำนวนจำกัดนะครับ โอเคครับ คุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับ กับการพาเดินดูเจ้า Ranger Wildtrak สี่คูณสอง หก เอ ที คันนี้นะครับ กับเงื่อนไขสุดพิเศษครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สี่สิบแปด งวดนะครับ หรือรับส่วนลดในกรณีตัดสดนะครับคุณลูกค้า หรือจะเอาฟรีชุดแต่งรอบคัน ผมจัดให้ได้ครับ เพียงแต่คุณลูกค้านะครับ ยกหูหาเลยนะครับ แล้วก็โทรมาเลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับ ผมขึ้นทั้งเบอร์โทร คิว อาร์ Code Line ไว้ให้แล้วนะครับ ยังไงทักมาพูดคุยสอบถามได้นะครับ หรือท่านใดที่สงสัยในเงื่อนไขตัวเองนะครับ ว่าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ไหมนะครับ ยังไงโทรมาพูดคุยปรึกษากันได้ครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งนะครับ ทุกอาชีพสามารถออกรถได้นะครับ เพียงแต่คุณลูกค้าโทรมาปรึกษาเราได้นะครับ ด้วยหน้าที่ของผมตำแหน่งของผมนะครับ มันคือที่ปรึกษาด้านการขายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าเจอปัญหาหรือติดขัดทางด้านไหนนะครับ โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้เลย ยกเว้นเรื่องยืมเงินนะครับคุณลูกค้า อันนี้ต้องขอละเว้นไว้นะครับ <laughs> ก็ต้องขออภัยไว้นะที่นี่ด้วยนะครับผมอ่าโอเคครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ รีบเลยครับ เพราะว่า สีขาวแล้วติดตั้ง roller lid มาจากโรงงาน ผมบอกได้เลยครับว่าเป็นรุ่นที่สั่งค่อนข้างนานและหายากครับ แต่ที่ฟอร์ดพระประแดงของเรานะครับ เรามีรถพร้อมส่งมอบเลย ท่านใดที่กำลังมองสีขาวอยู่พร้อม roller lid ด้วยพลาดไม่ได้ครับ เรียนแบบนี้เลย โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้า Wildtrak สี่คูณสอง หก เอ ที นะครับ ไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันว่า ผมจะพาไปเจอกับ Ranger หรือ Everest รุ่นไหนและแคมเปญดีๆ พิเศษพิเศษแบบไหนอีก ยังไงฝากกดติดตามช่อง BRUNO FORD ของผมไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และแคมเปญดีๆ ที่ผมมานำเสนอและเสิร์ฟให้กับทางคุณลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี ในช่องอยู่เป็นประจำสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ